FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 16,000 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ FC ชมธนบัตรหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉบับนี้นะครับ ซึ่งเป็นฉบับที่สำคัญมากๆนะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนลงมาให้ FC ชมนะครับ ด้านหน้าประทับพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระบรมราชชนกหรือสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมฉายาลักษณ์ที่ฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ ทรงผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของธนบัตร และเลื่อนไปให้ชมมีตราภปรประจำพระองค์ และมีพระราชลัญจกรนะครับอยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎมีรัศมีแผ่ออกมานะครับ และหมวดธนบัตรหมวดธนบัตรนี้คือ 2พอพานนะครับ หมายเลขธนบัตร 6902230 นะครับ และจารึกข้อความรัฐบาลไทย 20 บาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยลงนามมานะครับ มีบอกชนิดราคาทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับ และตรง พื้นสีขาวมีพระบรมสาทิสลักษณ์อยู่ด้านในนะครับ ของพระองค์ท่านอยู่ด้านใน เมื่อเรายกขึ้นมานะครับโดนแสงนะครับพอพลิกไปด้านหลังที่เป็นโฟกัสสำคัญมากๆ คือ มีพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงอนันทบิดล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา พระปรมินทรนะครับมหาอานันทมหิดลนะครับ พระธรรมรามาธิบดีนะครับรัชกาลที่ 8 ซึ่ง พระองค์ทรงประทับยืนนะครับ พระหัตถ์ซ้าย ทรงถือพระแสงกระบี่นะครับ พระหัตถ์ขวา ทรงถือคล้ายๆ พระคทานะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนะครับ อย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ ผมเลื่อนไปให้ชมด้านข้างนั้นนะครับ มีภาพพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินนะครับ ในการ ทรงงานนะครับ ซึ่งมีข้าราชบริพารตามเสด็จด้วยนะครับ ตรงด้านนะครับบนสุดซ้ายนะครับ มีตราประจำพระองค์นะครับ มีตราประจำพระองค์ของในหลวง นะครับ แล้วก็นะครับด้านล่างนะครับมีชนิดราคา 20 บาททั้งเลขไทย และก็เลขอาราบิกอยู่ด้านบน แล้วก็เลื่อนมาให้ชมด้านขวาสุดมีตราอุปยาคุตนะครับ และจารึกข้อความนะครับ ซึ่งเป็น จารึกข้อความ เป็นพระราชดำรัสขององค์ท่านที่ว่า ถ้าคนไทยทุกคนถือว่าตนเป็น เจ้าของชาติบ้านเมือง และต่างปฏิบัติหน้าที่ของตน ให้ดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้อง ตามทำนองคองธรรมแล้ว ความทุกข์ยากของบ้านเมืองก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระธรรมรามาธิบดีนะครับ ซึ่ง พระองค์ท่านนั้นนะครับ ได้นะครับอยู่ใน ราชสมบัติ